ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อ่ะทีนี้ผมมาเรื่องต่อเนื่องเลยนะครับนะฮะคือหลังจากออกมาในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เสียงของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
เสียงแรกสุดเลยฮะท่านฮะ คือมันดังสะเทือนเลื่อนลั่นมากคือ ต้องยึด ต้องยึดต้องรัฐประหารซึ่ง ท่านท่านมองยังไงฮะถ้าเพราะว่ามันคือประเด็นคือไปพาดพิง บทบาทของกองทัพด้วยไง
ผมเรียนว่า คนไทยนะครับมันก็เป็นลักษณะเนี่ย
อ่า
เป็นกบเลือกนาย
อืม
เป็นกบเลือกนาย
อ่า
นะครับพอมีอย่างนี้ก็จะเอาอย่างนั้นพออย่างนั้นพอได้อย่างนั้นมาก็ถูกตำหนิติเตียนอีกฝ่ายนึงก็จะมาเอาอย่างนี้
อ่า อ่า
ในสุดผมเรียนว่า ขั้นแรกเนี่ย ควรให้เป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญ
ถูกถูก
ควรเป็นกลไกรัฐธรรมนูญเรื่องของทหารเข้ามายึดอำนาจเข้ามาอะไรเนี่ย
อ่า
ประเด็นหนึ่งทหารไม่ได้อยากยึดอำนาจหรอกครับ
ทหารไม่ได้อยากยึดอำนาจ
ไม่ได้อยากยึดอำนาจการ
อืมอืม
การเอาอำนาจยึดอำนาจออกมาทหารนี่มีความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ
อืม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 
แต่ ปัญหาบริบทของประเทศชาติมันปัญหาร้อยแปดนะครับ
อืมอืม
ปัญหาของปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรเยอะแยะ
อืมอืมอืม
ทหารมีความรู้ความมั่นคงมันจะเอาความรู้ความมั่นคงที่จะมาแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ครบถ้วนอย่างไร
อืมอืม
มันไม่ครบถ้วน
อืมอืมอืม
นะครับเออใจท่านอาจารย์สังเกตดูว่าเอาไปย้อนไปไม่ต้องไปดูไกลนะในปีห้าเจ็ดเนี่ย
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามายึดอำนาจ
อืม
ด้วยปัญหาอะไร
อืมอืม
ด้วยปัญหาทางการเมือง
ถูกถูก
ที่การเมืองไม่แก้ปัญหาทางการเมือง
อืมอืม
แต่เมื่อเข้ามายึดอำนาจ เพื่อด้วยเหตุปัญหาทางการเมือง
อืม
แต่สิ่งที่พลเอกสุรยุทธ์เจอก็คือปัญหาของประเทศชาติทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
อ่าอ่า
ปัญหาต่างๆตั้งแต่ เครื่องอะไร สายการบิน
อ่าการบินไทย
ไม่ได้มาตรฐาน
การบินไทย
สายการบินไม่ได้มาตรฐานการประมงไม่ได้มาตรฐานการค้ามนุษย์ปัญหาจีปาถะเป็นปัญหาเศรษฐกิจและสังคมทั้งสิ้น
อ่า อ่า รวมเรื่องที่ไม่มีใครนึกถึงแบบโควิดโควิดวิกฤตวิกฤต่อ่ามาใช่ไหมฮะอ่า
ไม ไม่ครับครับ ไม่มีใครคิดถึง
อ่าอ่า
พลเอก
อ่าประยุทธ์
สุร ประยุทธ์
อ่า
เข้ามาด้วยปัญหาทางการเมืองแต่มาติดลมทางปัญหาเศรษฐกิจและสังคม
อ่า อ่า
แล้วไม่ได้แก้ปัญหาทางการเมือง
แต่มีคนก็บอกแบบนี้ว่าโอ้ยแต่แปดปีเนี่ยมันก็ได้ทำอะไรเยอะแยะ
ทำเยอะ
มากต่อแป๊ะไก่เลยนะมากกว่ามาก
แต่แต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่ตัวเองเข้ามา
ถูกต้องถูกต้องโอ้
ปัญหาทางการเมืองไม่ได้แก้ไข
เพราะไม่งั้นมันจะไม่บนมากับ
ขับ
จนเรามาถึงสถานการณ์ที่
ขับมาถึงปัจจุบัน
แบบนี้
ถ้าแก้ปัญหาทางการเมืองนอกจากไม่แก้ปัญหาทางการเมืองยังไปสนับสนุนทางการเมืองให้มันเลวร้ายลงไปอีก
ใช่
ลงสู่การเลือกตั้ง
แล้วก็พ่ายแพ้ด้วย
การลงสู่การเลือกตั้ง ก็
อ่า
การเลือกตั้งคืออะไรครับคือจำนวนเสียงของสส
อ่า อ่า
จำนวนเสียงสสไม่สนใจว่าเป็นมือสีขาว
อืม
มือสีเทามือสีดำ
อืม อืม
มืออะไรรับได้หมด
อ่า อ่า
ทั้งที่ครั้งแรกพลเอก ประยุทธ์คือมือสีขาว
อ่าอ่าอ่า
ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ต้องไปรับมือสีดำมือสีเทาเอามาเพื่อเป็นเสียงสนับสนุนให้ตัวเองเป็นรัฐบาล
อ่า อ่า อ่าอ่า แปลมุ้งแปลอะไรยังไงจน
ก็ก็เข้าไปสู่วังวนของน้ำเน่าทางการเมืองที่
พักสุดท้าย อ่า
ที่เป็นต้นเหตุของปัญหาพลเอก
แล้วก็พักตึงพักแตกอะไรกลายเป็นเออนะฮะ
ประยุทธ์ ไม่มีทาง เมื่อเข้าไปสู่วังวนนั้นคุณตัวเองก็จะต้องแน่นอน
อีลุงตุงนาง เกลือกกลั้ว
เมื่อ ลงน้ำคำก็ต้องสกปรกเหมือนน้ำคำ
อ่า ถูก ถูก
ในสุดก็เมื่อปัญหาการเมืองซึ่งเป็นปัญหาต้นเหตุของการปฏิวัติไม่ได้รับการแก้ไข
อ่า อ่า
วังวนมันก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่า สถานการณ์ขนาดนี้มันเกิดขึ้นมันมีกลไกทางการเมืองของมัน
ซึ่งยังยังดำเนินไปได้อยู่
ต่อไป
เช่นเช่นนายกลาออก
ครับ ขอครับหรือยุบสภา
หรือว่าถ้าพรรคร่วม เห็นด้วยกันแล้วว่าสิ่งที่นายกพูดนั้นเนี่ยนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องทางการเมืองจะต้องแก้ปัญหาทางการเมือง
ก็ อ่าก็ถอนอ่า
อย่าไปให้อำนาจนอกการเมืองมาแก้ปัญหา
อยาก อ่าอ่าอ่า
อ่าถ้าตัวเองสามารถแก้ปัญหาทางการเมืองได้ให้ประเทศชาติมันเดินหน้าไปได้
อ่าอ่า
อำนาจนอกรัฐธรรมนูญมันก็ไม่มาครับ
ครับ ผมผมพูดแบบนี้ได้ไหมว่าในฐานะที่ท่านเป็นนายทหารนะฮะ อ่าท่านก็บอกเลยว่าการรัฐประหารการยึดอำนาจอาจจะไม่ใช่คำตอบ
ไม่ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คำตอบครับ
นะฮะ
เอ่อ ต้องต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ว่า เรายอมรับเรื่องระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ยอมรับกันมาระบอบประชาธิปไตยเราไม่ได้ยอมรับอำนาจเผด็จการ
อืมอืม
เรากล่าวหาว่าคุณใช้อาวุธคุณใช้อำนาจมา
อืม
พอพอมายึดอำนาจมาไอ้ฝ่ายนี้ก็มัวแต่มาแก้ปัญหาเรื่องการกล่าวหาว่าคุณใช้ปืนเข้ามายึดอำนาจมาอะไรต่างๆ
อ่าโดนตะวันตกโดนโลกอะไรต่อต้านอะไรอ่าอ่า
เข้ามาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อ เรายอมรับระบอบประชาธิปไตยเราก็จะต้องมาตามกระบวนการไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะต้องไปแก้ไขปฏิรูประบอบทางการเมืองให้สามารถ คัดเอาคนดีมีความรู้ความสามารถมาบริหารประเทศได้
อ่า อ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่
อืม
ไปเอาใครก็ได้
อืม
มาเป็น
อืม
ไม่ใช่เอาคนสกปรก
อืม
คนที่ติดคดีคนที่มีมลทินคนอะไรต่างๆมาเป็น
บ้านเล็กบ้านใหญ่ตระกูลอิทธิพลอ่า
ซึ่ง กลไกรัฐธรรมนูญมันบอกแล้วว่าคุณจะต้องมีขบวนการ
อ่า
ในการคัดคนมีความรู้ความสามารถ
อืม
สุจริต
อืม
ซื่อสัตย์สุจริต
อืม
มีจริยธรรมมีคุณธรรมมาเป็น
อืม
ผู้ดำเนินงานทางการเมือง
อืม
ซึ่งตรงนี้ ผมไปกำหนดเอาไว้ในพรบพรรคการเมือง
อืมอืม
พลเอกประยุทธ์ก็มาแก้ไขซะเอาออกไป
อ้าว แล้วฮะอืม
กำหนดกลไกในการที่จะทำ primary vote
โอเค
ในการเลือกสส
อ๋อที่ที่เป็นประเด็นว่าต้องทำ primary vote
ทำ primary vote เพื่อให้สมาชิกพรรคการเมืองเขาเลือกคนดี
คุณก็ไปคัดสรรไปกลั่นกรองมาก่อนอืม
ครับ พลเอกประยุทธ์ก็มาแก้พรบพรรคการเมืองนี้ซะตัดพวกนี้ออกไป
อืม อ่าอ่า
ขบวนการนี้หายไปก็กลับมาสู่กรอบเดิม
อ่า อ่า
อำนาจในการเลือกสสก็อยู่ที่เจ้าของพรรค
อ่า
ผู้บริหารพรรคไม่ใช่อยู่หน้าที่สมาชิกพรรค
แล้วเราก็เห็นหน้าตาของนักการเมือง
แล้วก็เห็นในที่สุดมันก็ได้
อืมอืมอืม
คนอย่างอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งโดยส่วนตัวก็ผมไม่ได้ไปตำหนิติเตียนเขา
ครับ
แต่ว่าในทางการเมืองในการที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย
อืมอืม
ไม่มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์เพียงพอที่จะมาบริหารประเทศได้
ครับครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องเรื่องหลักนะฮะที่ที่อ่าผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะอ่า
ครับ
คือผมดูอย่างนี้ว่ามาอ่าแม้ว่าท่านจะยืนยันนะครับว่าการยึดอำนาจหรือการรัฐประหารเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่คำตอบ
ครับ
นะฮะแต่ดูเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยกลัวนะนะฮะกลัวนะฮะวันนี้เนี่ยต้องเอาผบ.เหล่าทัพมายืนข้างหลังแถลงนะฮะอ่าแล้วก็เรื่องของการออกกฎหมายถูกไหมฮะอ่าซึ่งจริงจริงๆก็มีมาเป็นลำดับนะ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งจริงๆมันต้องเกี่ยวเนื่องกับพรรคส้มด้วย
ครับ
นะฮะอะไรด้วยซึ่งต้องการลดบทบาทลดอำนาจของทหาร
ครับ ของงานครับ ครับ
นะฮะอ่าจนกลายมาเป็นนะฮะอ่าครม.เนี่ยอนุมัตินะฮะร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ครับ
ซึ่งบอกเขาบอกว่าเป็นอ่ายังไม่ยังไม่เขียนนะฮะเป็นฉบับที่จุดจุดจุดพศจุดจุดจุดออกมาเนี่ยนะฮะอ่า
ครับ ครับ
ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็ก็แสดงว่า รัฐบาลเองหรือนักการเมืองเองก็กลัวยังกลัวยังเกรงเรื่องนี้อยู่
เอ่อผม อยากเปรียบให้อาจารย์ฟังว่า ขโมยมันก็ย่อมกลัวตำรวจ ฉันใดฉันนั้น
<laughs> เห็นภาพเลยครับ <laughs>
ครับขโมยกลัวตำรวจ คนทำความผิดอะไรก็ประวัติศาสตร์มันก็มีว่าทางการเมืองเนี่ยเอ่ออยากเรียนอาจารย์ว่าอำนาจทางการเมืองเนี่ยยกเว้นสถาบันนะ
อ่าฮะ
มันมีอยู่สามดุลอำนาจ
ครับ
หนึ่งนักการเมือง
อ่าฮะ
สองทหารสามประชาชน
อ่าฮะ อ่า
ประชาชนเนี่ยไม่กลัวทหารนะครับ
อ่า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 
แต่กลัวนักการเมือง
เออ <chuckles> แปลกเลย <laughs>
ประชาชนเนี่ยไม่กลัวทหารนะทหารเนี่ย กลัวประชาชนแต่ไม่กลัวนักการเมือง
อ่าอ่ามันมันมัน
มันเป็นอำนาจเป่ายิงฉุบครับ
ถูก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 
ที่ผมเรียก มันเป็นดุลอำนาจที่ดุลกัน
อ่าอ่า
นะครับ
เออ
เอ่อเวลาทหารมาเป็นรัฐบาล
อ่า
เหตุการณ์พฤษภาธมิฬก็ชี้ว่าประชาชนที่ออกมาปุ๊บมันก็ขับไล่รัฐบาลไม่ได้กลัวทหารขับไล่รัฐบาลรัฐบาลอยู่ไม่ได้ก็ต้องไป
ไม่ได้กลัวทหาร อ่าอ่า
นะครับรัฐบาลก็ทหารหน้าบางไม่สามารถอยู่ได้แล้วก็ในช่วงดังกล่าวนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์เกิดอะไรต่างๆในรัฐบาลต้องลาออก
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
นักการเมือง
อืม
กปปส ออกมาเป็นเรือนล้าน
อืม
มวลมหาประชาชนเรือนล้านออกมาขับไล่รัฐบาล
ไม่สะทกสะเทือนเลย
ครับทำอะไรทางการเมืองไม่ได้
ถูก
ครับ
ถูก
แต่การเมืองยืนยันในวันนั้นคงจำได้
เออ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด
อ่า อ่า
รัฐบาลโดย ท่านชัยเกษม
อ่า
ยืนยันไม่ลาออกมันจึงนำไปสู่การยึดอำนาจ
อ่า อ่า
นะเพราะฉะนั้นนักการเมืองไม่สามารถไปด้วยประชาชนได้แต่ไปด้วยทหาร
อ่า
ด้วยเหตุนี้มันจึงบอกว่า มันแน่นอนละครับ คนที่จะทำให้นักการเมืองตกจากอำนาจบริหารได้ก็คือทหาร
อ่า
ประชาชนไม่สามารถทำให้นักการเมืองเยอะๆไปอย่างนี้แหละครับ
อ่าอ่า
ถ้าหากว่าไม่ ดำเนินการไม่แสดงบทบาทความรับผิดชอบทางการเมือง
อ่า อ่า
ผมว่าให้มาเป็นเรือนล้านเขาก็ไม่ออก
เอ๊ะโอกาสจะนี่ผมผมแทรกนิดหนึ่งโอกาสจะเกิดแบบเขาเรียกอะไรนะฮะมวลชนปฏิวัติอะไรแบบนี้ยากยังยากอยู่
อ่ายากครับยากมันมันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วของขบวนการของเราเนี่ยมันไม่สามารถเหมือนต่างประเทศที่ประชาชนจะประชาชนปฏิวัติยังไงมันก็ต้องมีทหารหนุนหลัง
อ่าโอเค
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ว่าการดำเนินการเนี่ยก็การปฏิวัติประชาชนเนี่ยแต่ทหารต้องสนับสนุนขบวนการปฏิวัติประชาชน
อ่า
ไม่งั้นทหารออกมาปราบ
โอเค
ออกมาอะไรก็จะเกิดการบาดเจ็บล้มตายขึ้นขึ้นมาซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไร
ก็เกิด โอเคโอเค อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการตรงนี้ถ้าหากไอ้ขบวนการที่จะดำเนินการไปแล้วรัฐธรรมนูญมันไม่เปิดโอกาสให้ขบวนการประชาชนมาปฏิวัติ
อ่าอ่า
นะครับแล้วประชาชนสมมติว่า คุณไปสั่งเรียกให้ใครเขามารายงานตัวเขาไม่มาคุณจะเอาอำนาจไหนไปดำเนินการเขาเพราะคุณไม่มีอำนาจ
อ่าอ่า
คุณไม่มีกำลัง
อ่าอ่าอ่า
เรียกไม่ได้ก็เอาให้ปลัดสมมติว่าประชาชนขึ้นมาตั้งเป็นคณะ ในการที่จะยึดอำนาจ
สมมติสมมติ
สมมุติ
ฮือลุกฮือได้แล้ว
ประชาชนขึ้นมายึดทำเนียบได้
ตั้งเป็น อ่ากลุ่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อดูแล
ครับ ครับบอกให้ทหารมารายงานตัว
อ่าทหารไม่
บอกให้ไอ้เนี่ยมารายงานตัวผมพูดสมมุตินะถ้าทหาร
สมมติสมมติสมอ่า
อ่าไอ้ปลัดปลัดไม่มารัฐบาลจะทำยังไงตำรวจไม่มา
สมมติทหารไม่มา อ่าเพราะว่าจะไปทำอะไรเขาล่ะเพราะเขาไม่มาอ่า
ทำอะไรไม่ได้นอกจากไม่มายังถูกล้อมปราบอีก
<laughs>
<laughs> ก็เสร็จ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับว่าในการปฏิวัติของเราที่จะปฏิวัติด้วยประชาชนครับการปฏิวัติด้วยประชาชนต้องมีกองกำลังหนุนหลัง
อ่า ครับอ่า
เพราะฉะนั้นกองทัพต้องหนุนหลังคือกองทัพจะถ้าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันจะไปตรงนั้นก็ต้องให้ ประชาชนเขาดำเนินการเองกองทหารจะต้องวางตัวออกมาอยู่
อ่าอ่า
ข้างนอกนะครับไม่สนับสนุนทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ไม่คัดค้านประชาชน
ครับ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการปฏิวัติมันก็จะดำเนินการไปได้
มันเป็น อ่าอ่า
นะแต่ว่าตรงนี้ <laughs> อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปยาวถึงขนาดนั้นนะครับอย่ายาวผมผมยังมองว่า
อย่า ถูกถูกถูกอ่าเพราะว่าเราเรากำลังอยู่ในจุดที่ว่าตอนนี้นักการเมืองก็
ครับ
กลัวเรื่องการรัฐประหารเรื่องการยศเลยต้องออกกฎหมายนี้มาไง
เออผมผม ครับผมเรียนว่า ภาพที่จะให้กองทัพมายืนอยู่ข้างหลังเนี่ย มันปรากฏขึ้นได้
อืม
มันเป็นเพราะว่ากองทัพก็คือกลไกหน่วยงานของรัฐ
อ่
ของรัฐบาลขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมขึ้นไปอะไรเงี้ย
อา ครับ
มันมันก็เป็นเป็นอำนาจหน้าที่เป็นหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องไปสนับสนุน
ครับ
เมื่อนายกรัฐมนตรีออกมาพูดขอร้องให้ผบ.เหล่าทัพมายืน
อืม
ผบ.เหล่าทัพคนไหนปฏิเสธอะครับ
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้โดยอำนาจมันรองรับกันอยู่
อืม ครับ
ถึงแม้ใจใจจะไม่พอใจจะไม่อะไรมันก็ต้องเก็บไว้ในใจ
ลึกลึกลึกอาถูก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 
มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในใจแต่เรื่องอำนาจหน้าที่ต้องให้เกียรตินายกครับ
อาๆครับอา
ต้องให้เกียรตินายกมันต้องเคารพกันไปตามอำนาจหน้าที่
ก็ถือว่าเป็นเป็นความเป็นมืออาชีพในใน
ถูกครับ
ในทางทางหน้าที่ด้วยอา
ต้องทำ ต้องทำหน้าหน้าที่ถ้าคุณแสดงความแข็งขันแข็งขืนก็คุณแข็งข้อ คุณไม่เนี่ยคุณก็จะไปอยู่ร่วมรัฐบาลจะไปอยู่เป็นเป็นกลไกของรัฐบาลเขาได้ยังไงมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นกองทัพมีหน้าที่สนับสนุนรัฐบาล
อา ครับ ครับ อืมๆ
แต่สนับสนุนในกลไกที่ทำให้เป็นเกิดประโยชน์กับประเทศชาติ
ครับ
ครับครับ
อา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ